สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ วันนี้เอมมี่มาอัปเดตรถ MU-X นะคะอัปเดตสต็อก MU-X ที่สาขาสุวินทวงศ์ค่ะนะคะ และนี่เลยพี่ดู MU-X แต่ละคันของเรานะคะ มีรถเข้าใหม่นะแล้วก็รถตัวเลือกมากมายหลากหลายเลยนะ MU-X 3.0 3.0 ขับ 4นะแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดก็มีเหมือนกันนะคะโฉมใหม่ นี่อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มด้วยคันแรกคันนี้กันเลยดีกว่า คันนี้นะคะ Isuzu MU-X 3.0 Navi ค่ะ ตัว 4WD รถปี 2020 เลขไมล์ 80,000 นะคันนี้ 859,000 บาทนะคะได้เป็นตัวท็อป ออปชั่นครบ นะคะตัว 4 wheel สวยมากคันนี้บอกเลย นะคะเผื่อใครตามหานะคะใครเล็งหาตามหาอยู่อยากได้จัดกันได้เลยคันนี้นะคะในงบแบบ 859,000 บาทเท่านั้น 859 แล้วฟรีดาวน์ด้วยไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยค่ะพี่คันนี้นะสีบรอนซ์เงิน สามารถทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนหรือว่าอยากเข้ามาชมรถก็ติดต่อที่เบอร์เอมมี่ด้านล่างใต้คลิปได้เลย แอดไลน์ได้ค่ะ ตัวนี้ 859 ผ่อน 14,000 เท่านั้นนะคะ หรือคันนี้ค่ะ MU-X 3.0 Navi รถปี 2018 นะคันนี้ตัวเลือกเยอะมากนะ ตอนนี้สต็อกเฉพาะรุ่นนี้ประมาณ 20 กว่าคันที่เหลืออยู่ตอนนี้นะคะนี่เต็มเลย 3.0 Navi ขับ 2 รถปี 18 รถปลด ระวางนะคะของหน่วยงานธนาคารออมสิน เป็นรถที่เข้าศูนย์ทุกระยะนะคะดูแลโดยศูนย์ตลอดการใช้งาน สภาพสวยมาก นะสภาพสวยรถนะมือเดียวป้ายแดงนะคะไม่มีประวัติชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำกลับสีกอใหม่ ไม่ตัดต่อตัดแต่งโครงสร้างค่ะ ใครสนใจนะคะเล็งหาตามหาอยู่อยากให้ลูกค้านะคะมาชมรถตัวจริงที่เพชรยนต์นี่สภาพดีมากเลยนะคันนี้ สนใจจองกันได้เลยค่ะพี่ นะคะชอบคันไหนอะไรยังไงทักเข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยและนี่ก็เห็นไหมเยอะมากๆเลย 3.0 นะคะตัวปี 18 ตัว Navi ขับ 2 มีการตรวจ inspection ให้ทุกคันนะคะ ตรวจสภาพตัวรถให้เลยทุกคันค่ะพี่ ซื้อไม่ซื้อไม่รู้นะคะ เราตรวจให้เลยเสียเงินให้ก่อนเลยนะคะ แต่ว่าเราได้รถที่มีใบ cer การันตีจากช่างนะคะจากบริษัทของหน่วยงาน ที่ได้มาตรฐานนะของทางญี่ปุ่นนะสภาพดีมากรถพวกนี้พี่ดู นะคะ สวยมากคันนี้แต่ละคันนะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 659,000 บาท 659,000 บาทเท่านั้นกับ MU-X 3.0 Navi ขับ 2 นะคะนี่ ตัวเลือกเยอะนะเผื่อใครสนใจนะคะตามหาอยู่ ทักกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยแต่ละคันของเรารับประกันโครงสร้างแน่นอนค่ะ Fortuner ก็มีเลือกเยอะหลายคันนะคะ Fortuner นะเผื่อใครหาอยู่รุ่นอะไรยังไงก็ลองทักเข้ามากันได้เลยถ้าเชื่อมั่นในบริษัทเพชรยนต์นะคะเอมมี่เดี๋ยวดูเรื่องรถเรื่องโปรโมชั่นเรื่องรายละเอียดตัวรถให้อย่างดีเลยค่ะ นะคะนี่ 3.0 Navi นะคะ 3.0 Navi แล้วก็เนี้ย 3.0 Ultimate นะคะตัวท็อป ปี 22 นะคะเลขไมล์อยู่ 80,000 โล จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ 959,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 18,000 บาทค่ะ 17,000 18,000 ไม่เกินนี้แน่นอน สวยมากเป็นตัวใหม่ตัวท็อปนะ ออปชั่นตัวท็อปให้มาครบมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ปรับเปลี่ยนความเร็วแปรผันตามคันด้านหน้านะคะ Paddle Shift เรดาร์ป้องกันการออกนอกเลนนะคะป้องกันการชน คือมีให้ครบหมดเลยตัวนี้ นะคะ สวยงามมากคันนี้ค่ะใครสนใจจัดจองกันได้ แล้วก็อีกคันหนึงเป็นตัวรองท็อป 3.0 Elegant นะคะรถปี 2023 ค่ะ คันนี้เลขไมล์60,989 ค่ะพี่ 989,000 บาท 989,000 บาทเท่านั้นนะคะได้รถสวยมากคันนี้ รถสวยมากจริงๆนะ รถมือเดียวป้ายแดงสภาพน้องๆ ป้ายแดงเลย นะคะ ใครที่หาอยู่อยากให้ลูกค้าทักหรือโทรเข้ามาหาเอมมี่กันได้เลยนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาขอรายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ นะคะ เนาะใครสนใจยังไงก็ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะ เบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้เลย ทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนหรือว่า location ร้านได้เลยค่ะนะคะอ่ะโอเคเนาะวันนี้นะคะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ